ยทีละคนนะ
ครับพี่
ไป
ไปไหนอ่ะ
แล้วพี่
ไปสิ
บ่นว่าไม่ได้เงินใช่ไหม งานนี้
ไปแล้วนะ
ครับพี่
โอเคครับ
ครับ
เชิญเลยครับพี่นักข่าวครับ
พี่แจ๊ค
ครับพี่แจ็คล่าสุดยังไงครับ
อ่ะพี่แจ๊คไปทำอะไรนะให้โชค
ไอโชค
ไอ้โชค
อ๋อเลขเหรอเพื่อน
อ๋อ
ไปเลยผู้โชคดี
เลข จับรางวัลให้เขาครับผมได้24ล้านครับผมก็เป็นรางวัลที่1
โอ้
4ใบนะครับ
จริงเหรอ
ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือพี่คนนี้ครับเป็นคนที่น่ารักมากๆคือเขาทำอยู่ปอเต็กตึงและเขาเนี่ย
เออ ไม่เชื่อ เออ
หลังจากถูกเนี่ยเขาก็โพสต์ลงโซเชียลเลยว่า ผมเนี่ยติดหนี้ใครอยู่ผมก็จะใช้หนี้ให้หมดแล้วก็รวมถึงก็จะซื้อรถกู้ภัยที่เขาเนี่ยไปช่วยเหลือผู้ป่วยที่แบบว่า
ครับ โอ้ดีมาก
เวลาเขาจะขับรถหรืออะไรเงี้ยพอดีอุปกรณ์อะไรมันก็เริ่มเก่าแล้วซึ่งเราก็รู้สึกอุ้ยน่ารักมากเลยเขาก็ จะใช้หนี้ให้คุณแม่หรือญาติอะไรเงี้ยได้มีการไปคุยกับเขานะครับแล้วก็ ทางคุณน็อตเนี่ยก็ได้โอนเงินสดๆนะให้เขาเลย24ล้านผมเห็นในบัญชีเลย
อันนี้เรื่องจริงไหมเราเป็นคนหยิบเองหรือคอนเทนต์
เรื่องจริงไม่ได้โกหก
เอาเพื่อนหยิบเองเลยเหรอ
ไม่ได้คอนเทนต์เขาเนี่ยเอาเงินกองไปก่อนเงินกองคือเงินสดๆเลย
ครับ
24ล้านแล้วก็โอนให้ในบัญชีของเขาเลยแล้วผมก็เห็นเดี๋ยวนั้นเลยผมนะน้ำตาไหลเลย
ดีใจ
เขาไม่แบ่งอะไรเลย
<laughs> ไม่แล้วเลขเขาได้จากอะไรพี่แจ็ค
เขาไม่แบ่งให้คุณเลยเหรอไม่แบ่งอะไรเลย
เออแล้วเลขอะ
ทำไม ถึงเลือกเลขนั้นให้เขา
อะไรนะครับไม่มันเป็นการเลือกที่แบบว่าเขาเคยให้เราเลือกในแพลตฟอร์มของ
เลขได้จาก
อ่า
ในการเลือกแล้วก็เราเนี่ยแค่รู้สึกว่าเขาอะเคยถูกของเราเนี่ยก่อนนั้นอีกนะเขาถูก2ตัว
เออ เออ
ไอเราอะงวดนี้เราถูก ตัวเราก็ถูกด้วยนะเราถูก8 แล้วเรา
อ๋อ
เลข8
เลข8เลข8 แล้วก็เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยช่วงนี้เราดวงดี
อ่า อืม
ช่วงนี้เราดวงดีเราก็เลยรู้สึกว่าอยากอยู่ใกล้ๆเพื่อนเพราะว่าเพื่อนเป็นตัวเงินเอ้ยตัวโชคดี
โอ้ ตัวเงินตัวทอง
หยอกหยอกหยอกคือต้องบอกว่า
เออ
ทุกสิ้นปีอะไรเงี้ยก็อยากให้โชคทุกคนแหละ
ครับ
นะก็เลยรู้สึกว่าแบบใครที่แบบตอนนี้กำลังเครียดๆหรืออะไรเงี้ยก็ เราก็ทำบุญด้วยนะเราทำบุญด้วยช่วงนี้ทำบุญเยอะมากครับ
เออไม่กลัวคนถล่มมาขอเลข
โทรมาเยอะมากครับโทรมาไม่หยุดเลยครับโทรแบบจนแบบว่าหยิบให้พี่หน่อยหยิบให้พี่หน่อยอะไรเงี้ย
มาหาเรา
ผมก็เลยว่า พูดหยิบให้ตัวเองดีกว่าไหม
แล้วเพื่อนเพื่อนไปเอาเลขมาจากไหน
ตั้งสำนัก
เออเลขไปเอามาจากไหนอ่ะคากิเหรอ
ใช่
ไม่มันเป็นเลขที่แบบว่าเหมือนกับ
แอปเปิล
เหมือนเราจะรู้อะถ้าคอเล่นเลขเราจะรู้ว่า8มาแน่
อ่า
เออ
9มาแน่อะไรเงี้ยเอ้าก็ออกบ้านน้องเจนนี่ก็ออกไงทะเบียนบ้าน
เหรอ อ๋อเออ
พอเลข8เนี่ยมาแน่เต็มกราฟเลยแต่งวดหน้าผม7
คนเขาดวงดี
เจ็ดเหรอ
ชัวร์เปล่าไอ้แจ็คคนดูเยอะนะ
ไม่รู้ไม่รู้
ชัวร์ปะเนี่ย
แล้วก็มีลุ้น
เจ็ดอะไรเอาพูดไปเลย
อะไรอีกตัวนึงอ่ะ
เมื่อคืนคุณ7อะไรอ่ะ
<laughs>
ไม่
ก็เลือกสักเลข1 ถึง 9ถูกไหมหรือว่า0 0ถูกไหม
คุณเลือกทองใช่ไหมล่ะ
ตัวเร็ว
คุณ
คนอยากรู้ปล่อยตัวนึงเขาบอก
ฮะ
อีกตัวหนึ่งอ่ะครับไลฟ์อยู่เหรอ
อันนี้เพจเปิดเองอันนี้เปิดเองออกจากเดนิวแล้วใช่ไหม
เปิดเอง ค นตาม2 ล้าน
แล้วก็บอกว่าออกจากพี่เปิดเองเลยดูดิเนี่ยคนตามพี่เยอะเลย แล้วก็พอเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าไอ ตัวเลขเนี่ยเมื่อวานนี้ไปถ่ายรายการกับแม่มดดำ
ครับ
มีล้วงด้วยเดี๋ยวรอดูว่ายังไงเพราะว่าไม่อยากให้คนงมงายเยอะ
แต่7มาแน่
เมื่อคืนคุณก็7นี่ เลข7มาแน่เลข7มาแน่อะไร คุณเลขอะไรคุณชอบเลขอะไรเวลาคุณไปเลือกเอ้ยเวลาคุณไป
อะไรนะ ชอบเลข4
โอ้โหถ้ามันหายมาทำไงอะ หยอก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 ครับผม
กับคนที่ถูกพี่แจ็คได้คุยอะไรกับเขาไหม
อมรินทร์เงียบนะวันนี้อมรินทร์เงียบนะทั้งโซบีบ้างเลย
แจ็ คคุณได้คุย
โซบีมาสัมภาษณ์หน่อย
แจ็คแล้วคุณได้เขาถามไอ้แจ็ค
ว่า
คนที่ถูกเรามีโอกาสได้คุยกันไหม
ไงโดเรมอน คนที่ถูกอะไร
คนที่ถูกลอตเตอรี่อ่ะ
แหมมึงแซวเพื่อนโดเรมอนไอ้แจ็คเอ้ย
เราได้คุยกับเขาบ้างไหมครับ
แซวคนอื่นโดเรมอน
คุย
เขามีความรู้สึกยังไงบ้างคนที่ถูก
เขาดีใจครับเขาดีใจแล้วก็เขาก็รู้สึกว่าเหมือนเขาทำเพื่อสังคมอยู่แล้วอ่ะแล้วเขาก็เคยใช้เราหยิบเนี่ยก็ถูกก่อนนั้นอีก2 ตัว จริงเขาก็ถูกหลายหลาย เวลาใช้เราอะไรเงี้ยเราก็บอกว่ายินดีด้วยนะพี่
อืม
แล้วเราก็เห็นเขาได้เงินเข้าบัญชีแล้ว24 ล้าน
ครับ
เราก็พยายามเดินออกจากบ้านเขาจะช้าแหละ
เผื่อให้
เผื่อเขาตะโกนแจ็คอะไร
เผื่อแบ่ง
เราก็รอกับชั่วโมง
ซึ่งหลายคนก็บอกว่าดวงเราค่อนข้างจะสมพงษ์กับคนที่ทำงานแบบสายแบบ
เรากลับดีกว่า
ช่วยเหลือพี่
ช่วยเหลือจิตอาสา
ช่วยเหลือ
ใช่ใช่ใช่ กูดูว่าใครเรียกกูตกใจเลย
พี่บอย
อ๋อพี่บอยน่ารัก
นี่อมรินมาแล้วแจ็คอมรินมาแล้ว
มันมาแล้ว
ไม่กลัวว่าคนมองว่าเราแบบเป็นแบบเจ้าพงเจ้าพ่ออะไรอย่างนี้เลยหรือเปล่า
ไม่มองเลยครับไม่กลัวครับแต่ไม่อยากให้งมงายครับเพราะว่าบางทีถ้าไม่ถูกก็มีด่าเราเหมือนกันแล้วก็ตอนที่แจ้งความแล้วมันมีไอ้พวกไอ้ใน
อืม
TikTok อะมันเอาหน้าเราไปหลอกอะว่าเราแบบใบ้หวยอะไรเงี้ย
อ๋ออันนี้โดนแล้วเหรอ
ต้องแจ้งความไว้นะโดนแล้ว
โดนแล้วเหรอมิจฉาชีพ
เพราะตามกฎหมายเขาบอกต้องแจ้งไว้ก่อนเพราะว่าถ้าสมมติมีใครมาใช้เราเงี้ยเราก็สามารถยื่นใบได้เลย
อ๋อ
เพราะช่วงนี้ AI มันเก่งไง
เหมือนทำเหมือน
เออ
เพื่อนโดนใช่ไหม
ใช่โดนเยอะพี่ดาราโดนกันเยอะครับจริงไม่ใช่มีแค่ผมกับแจ็คนะครับดาราโดนกันหลายคนนะครับแต่ว่าอย่าเชื่อเลยนี่ผมขอร้องเพราะว่าบางคนเขาเชื่อพี่บางคนเขาเชื่อจริงๆว่าดาราโปรโมทเว็บการพนันอันนี้เขาเชื่อจริงๆนะดาราโปรโมทเว็บการพนันไม่ได้นะครับ
อืม
ไม่ได้อันตราย
ถ้าเกิดดาราโปรโมทเว็บการพนันโดนจับนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเห็นคลิปดาราโปรโมทเว็บการพนันเนี่ย
อืม
เนี่ย
ให้เอ๊ะไว้เลยว่านี่ AI เพราะถ้าเกิดดาราทำจริงโดนจับนะครับ
จริง
อืม
คือถ้าจะทำอะทำเพื่อนผมก่อนเพราะว่า
ยังไง
ไม่พร้อม
ทำยังไงทำยังไง
เขาถ้าจะตัดอะไอ้ทุก
เออ
เพื่อปลอดภัยก่อน
เนี่ยเผลอๆก็มีคลิปคู่เดี๋ยว AI เนี่ย
เออ
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
AI มันโดนละ
ไม่แล้วเรามีไปลงบันทึกประจำวันอะไรไหมเราสองคน
จริง มีทางตำรวจเขาก็จดอะไรเงี้ยแล้วก็บอกเขาก็ช่วยเหลือดีนะทางตำรวจอะเขาน่ารักนะ
เออ
แจ็คเห็นเองหรือว่ายังไง
อะไรนะครับ
แจ็คเห็นเองหรือว่า
เห็นเองพี่แต่เห็นเองเนี่ยต้องไปแจ้งความก่อนเพื่อโปรเทคเราว่าถ้าใครแบบโดนหรืออะไรเงี้ยเราก็ค่อยเอาใบได้อะไรเงี้ย
ครับ
มันจะมันมีความสูญเสียยังไงบ้างเหมือนมีคนเข้ามาถามเราไหมหรือว่ายังไง
ไม่รู้เรื่องการสูญเสียแต่รู้ได้แค่ว่าประชาสัมพันธ์ว่าถ้าดาราแบบโปรโมทเว็บหรือโปรโมทอะไรเงี้ยอย่าไปเชื่อห้ามเด็ดขาดเหมือนที่พี่นิกกี้บอกอะไรเงี้ยเพราะว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยคือเว็บเนี่ยมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วไปทำมันก็
โดนจับ ครับ ใช่ ครับ
มันไม่ดีหรอกสุดท้ายมันมีแต่หมดตัวอะไรเงี้ย
อืม ครับ
คือถ้าเอาตรงถ้าแบบเอาปลอดภัยเลยอย่างเงี้ยก็คือที่ผ่านมาอะไรเงี้ย
อ่า
มัน
ไม่แต่ว่าไม่ใช่แต่ดาราเสียชื่อจริงๆนะพี่เพราะว่า
จริง
เออ
หนักเลย
ผมมาเคยโดนผมมาเคยโดนคนมาทวงตังค์นะ
นี่เรื่องจริงเลย
บอกว่าเพื่อนเขาว่าจะทวงฝาก ทวงตังค์ผมหน่อย
เออติดอ่างแล้วอ่ะ
ติดอ่างดิฝากทวงตังค์ผมหน่อย
เออ
จริง
ผมก็งงว่าผมไม่เคยไปยืมตังค์ใครแล้วผมว่าผมไปยืมใครอ่ะเขาบอกว่าเพื่อนเขาอ่ะมาเล่นเนี่ยไอเว็บที่เป็นหน้าผมเนี่ย
เออ
น่ากลัวมาก
โปรโมทแล้วไม่ได้ตังค์แล้วเขาก็เชื่อจริงๆนะพี่
อ๋อ
เห็นไปทวงกันที่ร้านนวดไม่ใช่เหรอคุณต้องเล่าให้หมด
ได้ทวงเงินเป็นร้านนวดแต่เป็นร้านนวดจริงๆร้านนวดคือนวดเท้านวดไทย
อ่า
แป๊บนึงเขายังไม่
จริง
อ๋อแสดงว่าร้านนวดไม่จริงเราก็เคยไป
ถามว่านวดแบบไหนเลย ยังไม่
ๆอะไรนะ
ร้านนวดไม่จริงเราก็เคยไป
ถามว่านวดแบบไหน
ร้านนวดไม่จริงก็เคยไปแต่มันนานมาแล้ว
อ๋อ
เลิกไปเพราะแจ็คแฟนฉันแต่งงานนี่แหละเลิกแล้ว
นี่
เพราะว่าอะไร
เลิกเด็ดขาดแล้ว
ไปเที่ยวไปเถอะ
สรุปว่าคือร้านนวดจริง
ร้านนวดจริงๆแต่เป็นนวดจริงๆที่ไม่ใช่ นวดแอบแฝงอะนวดไทยอะ
แล้วออกจากรีนิวเพราะอะไร
อ่ะพี่แจ็คอีกเรื่องหนึ่งพี่หนุ่มกรรชัยครับ
โอเค อ๋อครับ
พี่หนุ่มสุขภาพ
ขอพี่หนุ่ม
เออล่าสุด
เป็นยังไงบ้าง
ก็ ตอนนี้สุขภาพก็เป็นกำลังใจให้พี่หนุ่มนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าแฟนๆหลายๆคนเนี่ยนะครับก็ส่งกำลังใจให้กับพี่หนุ่มนะครับจริงตอนนี้แกก็เหมือน เรื่องการพักผ่อนหรืออะไรเงี้ยฮะก็อยากให้แบบพอดีขึ้นก็พยายามให้พักผ่อนให้เต็มที่อะไรเงี้ยครับ
อืม อืมสาเหตุพอรู้ไหมพี่แจ๊คว่ามันเป็นเพราะแกทำงานหนักหรือว่ายังไงฮะ
โห detail รายละเอียดไม่รู้เลยครับเพราะว่าแกก็คงแบบจริงๆก็เคยถามแกพยายามแกเครียดแล้วก็อาจจะเรื่องพักผ่อนอะไรเงี้ยครับเป็นกำลังใจให้พี่หนุ่มแล้วก็
อ๋อ
ตอนนี้ก็ ถ้าเป็นไปได้อะถ้าเลือกได้นะ พี่ป๋องเป็นแทนดีกว่า
ถ้าเลือกได้จะเป็นแทน
ให้พี่ป๋องเป็นแทน
ให้ป๋องดีกว่าเออ
ป๋องเป็นแทนอะ ป๋องนี่ตายยากจริง หยอกหยอกพ่อป๋องเขาก็ให้กำลังใจทุกคนก็ให้กำลังใจพี่หนุ่มเยอะหมดครับ
ครับ
จริงๆนิกกี้ต้องไปเจอกับพี่หนุ่มอีกไหมเพราะว่าต้องไปถ่าย
ครับ
ผมกระป๋องกันอีกไหมหรือว่า
อ๋อไม่ครับตอนนี้ยังไม่มีเลยพี่แต่ผมก็มีแค่พิมพ์ไลน์ไปหาพี่หนุ่มครับขอให้พี่หนุ่มหายไวๆนะครับพี่พี่หนุ่มก็ ส่งแค่สติ๊กเกอร์กลับมาครับ
อืมแล้วเราจะประเดิมเทปแรกเลยไหมถ้าพี่หนุ่มกลับมานั่งทำพิธีกรโหนกระแส
ใช่ครับ โอ้โหจริงๆก็อยากให้พี่หนุ่มมาออกครับแต่ว่าเกรงใจพี่หนุ่มครับพี่หนุ่มน่าจะงานเยอะมากครับ
งานเยอะ
เออ
ก็เลยเดี๋ยวรอพี่หนุ่มว่างๆดีกว่าครับพี่ครับ
เออ อ่ะโอเคเนาะโอเคขอบคุณครับสอง
ขอบคุณมากนะครับ
คร
คน
พี่ๆครับขอบคุณครับ
ับ ครับพี่
เอาเรื่องนี้แหละไม่เป็นไรแหละ
อ่ะขยับมานิกกี้แจ๊คกล้องพี่ลูก
ครับ
กล้องนี้
วายน่ารักมาก
ทำหน้าเหมือนตอนไปลงบันทึกประจำวัน ทำหน้าเหมือนตอนไปเจอที่ร้านนวด